สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ burn ไขมันทั้งตัวเลยนะครับ แล้วเป็นท่าที่ burn ไขมันที่ดีที่สุดเลยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ถ้าทำตามนี้แล้วก็เราไม่ต้องกลับไปเดินแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ท่าแรกนี้นะครับก็จะเป็น barbell back squat นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของที่เป็นบาร์เบลนะครับ แล้วก็โหลดน้ำหนักนะครับ นะฮะ โหลดน้ำหนักไว้ที่หลังนะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนท่า squat เลยนะครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ยมันสามารถโหลดน้ำหนักเนี่ยได้มากกว่าที่เป็น ดัมเบลนะครับนี่นะครับ ก็ย่อไปเหมือนเดิมเลยนะครับ พอท่านี้นะครับก็จะเป็นการเผาผลาญไขมันได้ดีเลยครับ เพราะว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือได้ทั้งต้นขานะครับ ขาด้านในนะครับ รวมถึง หลังด้วยนะครับ หลังล่างด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จึงเป็นท่าที่ burn ไขมันได้ดีมากเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นท่าที่2นะครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่า sumo squat นะครับเราก็ใช้ในส่วนของที่เป็นแผ่นเพจนะครับ หรือว่าตัวแผ่นน้ำหนักเนี่ยนะครับ แล้วก็ย่อลงไปนะครับ ก็คือกางขาออกนะครับ กางขาออกเหมือนท่าซูโม่เลยนะครับ ท่านี้ก็เล่นเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเราจะเล่นทั้งหมดเนี่ยครับ15 ครั้งต่อเซตนะครับ แล้วก็เล่นทั้งหมด 5 เซตนะครับ5 เซตนะครับ ท่านี้นะครับก็จะช่วยในส่วนของที่เป็น ต้นขาด้านในด้วยนะครับต้นขาด้านในเนี่ยครับ สำหรับใครที่ต้องการแบบกระชับนะครับ ต้นขาให้มากขึ้นนะครับ ก็ ควรที่จะเล่นตามคลิปนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ นะฮะ ก็ย่อลงไปเนี่ยครับ แล้วขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็หายใจออกนะครับ ลงไปหายใจเข้านะครับ ขึ้นมาหายใจออกนะครับ นะครับ ทำช้าๆก็ได้นะครับ มันจะได้มีแรงต้านช่วงตอนเราลงมาครับ ขาเราจะได้รู้สึกว่าเราได้ออกแรงมากขึ้นนะครับ นะฮะ นะครับ ถัดมานะครับเป็นท่าที่3นะครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่าสควอตนะครับ ถ้าใครมาถึงท่านี้ได้นะครับเนี่ยครับถือว่าร่างกายของท่านเนี่ยครับแข็งแรงแล้วครับนะครับ เพราะว่าที่ทำมาเนี่ยครับผมขาสั่นไปหมดแล้วครับนี่นะครับ นะท่านี้ครับผมก็จะยืดระยะเวลาไปนิดนึงครับนะครับพอตอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ดันแผ่นน้ำหนักเนี่ยครับขึ้นด้วยนะครับ เพื่อยืดระยะเวลาขานิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้ในส่วนของเป็นการฝึกหัวไหล่ไปด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือเราต้องการเล่นแบบทั้งตัวไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับท่านี้ก็เหมือนกันนะครับทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับต่อ1เซตนะครับทำทั้งหมด 5 เซตเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยขาเนี่ยร้อนเผาเผาเผาเลยนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย กล้ามเนื้อมัดใหญ่เราเนี่ยทำงานเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นท่าที่4นะครับท่านี้นะผมขอใช้เป็นดัมเบลแทนนะครับ ก็คือเป็นท่า leg lunge นะครับเราก็ก้าวขาออกมาข้างหน้าเนี่ยครับนะครับ จะค้างไว้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการทรงตัวนะครับได้ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ย่อลงไปอย่างเงี้ยครับ ย่อลงไปอย่างเงี้ยครับทำเหมือนกันเลยนะครับ สลับ ซ้ายขวานะครับ ข้างละ 15 ครั้งเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็น 1 เซตนะครับทำทั้งหมด 5 เซตเหมือนกันครับนะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าถ้าเกิดฝึกท่านี้แล้วเนี่ยไม่ต้องเดินนะครับนะผมบอกพูดจริงนะครับ ก็คือเดินไม่ไหวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ